สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับ มื้อนี้ก็สิมาพากีตาร์มาเล่นบ้านนะครับเล่นบ้านย่าพอดีมาส่งการ์ตูนนะครับการ์ตูนว่าสิมานอนนำย่านะครับมื้อนี้ การ์ตูนพู้นก็เล่นนำอ้ายเพิ่นอยู่อยู่ พู้นล่ะครับ อยู่เรือน อ้ายเพิ่นพู้นล่ะครับอีกหลังหนึ่งพู้นน่ะ นี่กีตาร์บ่มีหมู่นะครับนะมักแตงมักแตงเอาบักแตงเร็ว ย่างเลาะนี่ล่ะครับกีตาร์ก็ได้ มีบ่หาเบิ่งดู แต่กี้อั่นมีอั่นข้างบักแตงอยู่หน้าบ้านเด้อครับเลาเลยมาเฮ็ดทางข้าง ไว้กีตาร์กีตาร์หากินหมดเด้อครับน้อยๆแน่ๆนี่ เบิ่งมาเบิ่งกันครับ เห็นบ่ หือ ใช่ มีบ่ไหน นี่ เอามานี่ ได้แล้วครับนี่เดี๋ยวล้างให้เขากัน น้ำก็เป็นน้ำฝนนะครับ อือ เอา กินกินให้ เอฟ ซี มากันเดี๋ยว สวัสดีครับกันเร็ว สวัสดีงาม เอากิน ขึ้นมากินทั้งพี่มันแดด โอ้ได้บักแตงไงนะครับเทียบักแตงท่านนิ้วก้อยนี่นี่ครับนี่ โอ้โห นี่ครับรถก็ใส่โฮมมานะครับเพื่อเพียฝนตกเพียแดดเนาะครับนี่เนาะ ใส่ได้ ใส่ดีครับรถ ใส่ดีครับแดดเท่ากับกันแดด ผู้ใดก็เดี๋ยวเบิ่งนะครับใส่มา ใส่พาพาเบิ่งดู พา พากินน้ำเนี่ย กินทางนี้นี่กินทางนี้นี่ เออมันจังหวาน โอ้โห กินน้ำแซ่บ นั่งลง เอา เสียงเพลงมาจะใส่นอผู้ใดเปิดเพลงนอ <coughs> กินกินเอฟซีเบิ้งยำยำเอากิน พอกินคำหนึ่งลายกินคำหนึ่งเด้อ อืม อืมกัด อืม อืมเฮ็ดเท่ากับที่พากัน กลับบ้านล่ะครับตอนนี้ นี่ครับแม่เราเก็บของเก่ามาไว้ก็ ก็เอามาทอนไว้ก่อนนะครับจั่งเอาไปขาย นี่มื้อนี้เราก็บ่อยู่บ้านนะครับ ไปปลูกถั่วดินครับบ้านโนนพู้นน่ะ ปลูกถั่วดินรับจ้างนะครับ นี่ ของทุ่มใดเป็นลังทุ่มใดเป็นกระดาษก็เก็บไว้ทั้งเรือนนี่แหละครับรกอึ้งตึงครับบ่ต้องห่วงครับ นี่ครับขวดเกิดมื้อนี้เบียร์ป๋องเบียร์หยัง หาซื้อเอาเด้อครับซื้อโลละบาทหรือโลละเคิ่ง โลละสลึงนี่นะครับนี่ นี่ครับข้างเรือนนี่ก็เขียวอึมครึมนะครับนี่ไคน้ำเกิดเด้อครับ หน้าฝนนี่ห้ามย่างนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ ทางหลังก็มีต้นบักเขือบักแข้งนะครับ ด้านหลัง อ้าวครับ นี่ผมก็บ่นั่นหรอกครับ คลิปนี้ผมไปก่อนครับ ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ผมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมนะครับ นี่มีบักแตง ปลูกหน่อยๆก็ได้กินนะครับ ทางหลังเป็นข้าวโพด หลังบ้าน เป็นข้าวโพด ฝนตกมาก็ต้องเอาแนวมาฮองไว้นะครับ เพราะว่ามันสิดันขี้ดินลงไปหมดเลยครับ เอาครับสวัสดีครับตาตาสวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ